สวัสดีทุกคน หลังจากเราใช้เวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ในออสเตรเลียทั้ง sydney และเมลเบิร์น วันนี้เรากำลังจะเดินทางกลับเมืองไทยกัน เราใช้ UOB Zenith เรียกรถลิมูซีนเหมือนเดิม ได้เป็นรถ SUV ของ Audi พอผ่าน process ขั้นตอนเช็คอินต่างๆ เราก็มานั่งรอใน lounge เราชอบสนามบิน sydney มากเลยอะทุกคน เรามีความรู้สึกว่าเป็นสนามบินที่ค่อนข้างคึกคักพอสมควรเลย ยิ่งช่วงเช้าจะเหมาะมากกับคนที่ชอบเครื่องบินแบบเรา เพราะจะเห็นหลาย ๆ สายการบินทั่วโลกเลย นั่งจิบกาแฟกับกินโยเกิร์ตผลไม้ไปสักพัก เราก็เดินไปที่ gate กัน วันนี้เราบินกลับด้วยสายการบินไทย เป็นเครื่อง Airbus เอ สามห้าศูนย์-เก้าร้อย นะ flight นี้ค่อนข้างตื่นเต้นเลยเพราะเป็นครั้งที่ สอง ที่บิน Business Class การบินไทย แต่ว่าครั้งแรกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ รอบนี้เข้ามาในเครื่องก็ใหม่มากๆทุกคน จัดที่นั่งเป็น หนึ่งสองหนึ่ง วันนี้เรานั่งที่ สิบห้าเอ นะ ติดริมหน้าต่างเลย พี่แอร์เห็นว่าเรามาด้วยกัน แต่ว่าเรานั่งแยกกัน พี่แอร์ก็มา offer เลยว่าที่นั่งตรงกลางที่เป็นคู่ๆว่างนะ จะย้ายไปนั่งด้วยกันไหม แต่เราบอกว่าเราอยากนั่งเห็นวิวหน้าต่างมากกว่าก็เลยไม่ได้ย้าย ขึ้นเครื่องมาสักพักพี่แอร์ก็เริ่มเสิร์ฟเป็น welcome drink เราเลือกเป็นอัญชันมะนาวเหมือนเดิม ค่อนข้างชอบเลยบนการบินไทยกับเครื่องดื่มชนิดนี้ มาสำรวจที่นั่งกันต่อทุกคน เราเห็นว่าเขาเซตของไว้ให้เนาะ ก็จะมีรองเท้าสำหรับใส่บนเครื่อง กระเป๋า amenity kit แล้วก็ถ้าดูทางด้านหน้าก็จะมีหมอนผ้าห่ม แล้วก็ผ้าปูสำหรับเวลาเราปรับเป็นเตียงนอนก็ปูผ้าได้เนาะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นหมอนข้างซะอีก รีโมทคอนโทรลไว้สำหรับเลือกดูรายการต่างๆ บนเครื่องบิน แล้วก็ปุ่มปรับระดับที่นั่ง ยังใหม่อยู่เลยอะทุกคน เรารู้สึกว่าบนเครื่องนี้ใหม่กว่าเครื่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด-สามร้อย ที่เราเคยไปยุโรปมากๆ กระเป๋า Amenity Kit เป็นของ Jim Thompson แล้วก็ตัวหูฟังตัดเสียงรบกวนก็มีมาให้เราเนาะ ตอนนี้เราเริ่ม push back แล้ว แล้วก็เจอสายการบินไทยอีกเครื่องหนึ่ง flight มา sydney เนี่ยการบินไทยน่าจะบินวันละสอง flight ได้นะ ก็นั่งดู Safety Demo กันไป พอเครื่องขึ้นปั๊บพี่แอร์ก็เริ่มเสิร์ฟเลย อันแรกที่เราเลือกก็จะเป็นไวน์ขาวเนาะ กินกับ amuse-bouche ที่เป็นหอยเชลล์กับขนมปังนะ แล้วก็มีถั่วอบอุ่นๆ มาให้เรากินด้วยอร่อยมากเลย flight นี้พี่ๆเขาจัด Presentation ของอาหารค่อนข้างดีเลย ส่วนอุณหภูมิของอาหารและรสชาติก็อุ่นมาได้พอเหมาะมากๆ เรานั่งกินไปดูหนังไปเพลินมากๆเลยทุกคน สักพัก appetizer ก็มาเสิร์ฟทุกคน เป็นสลัดเย็นแล้วก็มีเนื้อสัตว์เป็นเป็ด โดยปกตินะเราไม่ชอบกินเป็ดเลย แต่เป็ดบนจานเนี้ยอร่อยมาก อร่อยจนอยากจะขออีกจานนะทุกคน ส่วน main course ก็จะมีให้เลือก สอง แบบเนอะเป็นอาหารไทยกับตัวที่เป็น lobster เราเลือกเป็นอาหารไทยเนื่องจากว่าเราเป็นแพ้ lobster เนอะเรากินกุ้งไม่ได้ ก็อาหารไทยที่ได้มาก็จะเป็นฉู่ฉี่ปลาแซลมอน ไข่เจียวตามรูปเลยทุกคน อร่อยเหมือนกัน เราไม่ได้กินของหวานทันที เรามาขอของหวานทีหลังหลังจากที่เราตื่นนอนมา เราก็กินของหวานพร้อมกับชาไทยที่มีให้บนเครื่อง อร่อยและเป็น signature มากทุกคน ก่อนเครื่องลงก็จะเสิร์ฟเป็นมื้อที่ สอง ซึ่งตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่เบาๆอะ แต่โอ้โห จัดเต็มเหมือนกันเป็นสปาเกตตี้โบโลเนสเนอะเป็นเนื้อ ผลไม้ที่ให้มาสดและรสชาติดีมาก เราขอเบิ้ลอีกอันพี่ๆเขาก็ใจดีให้เราด้วย ส่วนขนมหวานเราจำไม่ได้จริงๆว่าเป็นอะไร อันนี้ก็เป็นรูปที่เราถ่ายมาเห็นไหมทุกคน Presentation ดีมาก นั่งไปสักพัก